วันนี้จะพาทุกคนไปตะลุยกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นเจ้าดังที่เพิ่งมาเปิดสาขาแรกที่ไทยค่ะ อยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น G ซึ่งซูเปอร์นี้นะคะ ชื่อว่า LOPIA ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นเพิ่งมาเปิดสาขาใหม่เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้เลยค่ะ แล้วเจ้าเนี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องวัตถุดิบคุณภาพนะคะ เนื้อสัตว์ผักผลไม้พวกสินค้าพร้อมทานทำกันใหม่ๆร้อนๆหน้าซูเปอร์เลยค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะ ราคาจับต้องได้รสชาติดีด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ และยังมีพวกเมนูเนื้อสัตว์ปรุงสุกในซูเปอร์ด้วยนะคะ กับพวกเมนูขนมเบเกอรี่ก็คือมีครบ วันนี้แพรจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินดูบรรยากาศภายในกันค่ะ ซึ่งซูเปอร์นะคะ ตั้งอยู่ชั้น G ของเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ บรรยากาศหน้าซูเปอร์นะคะ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น เขาจะมีตะกร้าให้นะคะ ตะกร้าสีแดง ส่วนรถเข็นนะคะ จะเป็นการมัดจำค่ะ คืน 10 บาทหลังจากคืนรถ เริ่มกันที่โซนแรกนะคะ เป็นโซนซูชิค่ะ มีทั้งแซลมอน ทูน่า bluefin อากามิ ชูโทโร่ โอโทโร่มาครบนะคะ แล้วก็ยังมีพวกปลาอาจิ ปลามาไดนะคะ อูนางิ กุ้งใหญ่นะคะ แล้วก็มีพวกโฮตาเตะเริ่มต้นคำ 30 50 80 100 แล้วแต่ชนิดค่ะ ซึ่งเขานะคะก็จะมีวาซาบิกับโชยุมาให้ ซึ่งปลานะคะไม่คาวนะคะ แล่มาชิ้นหนาตัวข้าวซูชิรสชาติดี ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นพวกฟูโตะมากิค่ะ มีไส้ทูน่าไส้แซลมอนนะคะคำโตๆต่อมานะคะ เป็นพวกข้าวด้งหน้าต่างๆ ค่ะ มีทั้งหน้าอูนินะคะถ้วยละ 400 ข้าวหน้าปูหิมะใส่ปูมาแบบแน่น ๆ ก็มีนะคะ ตัวข้าวข้างล่างนะคะ จะเป็นข้าวซูชินะคะปรุงรสชาติมาเข้มข้นตัดกับเนื้อปูที่มีความแบบนุ่มหวาน ส่วนอันนี้นะคะเป็นพุดดิ้งสไตล์ญี่ปุ่นถ้วยละ 60 บาท ในถ้วยนะคะ เขาจะมีเมล็ดฝักวานิลาแบบเยอะมากค่ะ มันจะนอนกองกันอยู่ก้นถ้วยนะคะ เนื้อพุดดิ้งคือมีความนุ่มเด้งละมุนมากๆค่ะทุกคนไม่หวานมาก ตู้ข้างๆกันนะคะ จะเป็นชีสเค้กมีนิวยอร์กชีสเค้กกับ baked cheesecake ถาดละ199 บาท ต่อมานะคะจะเป็นพวกโซนสลัดกับพวกพาสต้าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จัดเป็นสลัดไข่เพนเน่มาค่ะ กล่องละ 79 บาท ตัวสลัดไข่ก็คือ creamy มาก ตัวเส้นมีความนุ่มไม่แข็ง ส่วนพาสต้าหน้าต่างๆนะคะ กล่องละ 129 บาทนะคะ แล้วก็มีพวกอูด้งกับโซบะเย็นกล่องละ 99 บาท นอกจากนั้นนะคะยังมี apple candy กับขนมบางส่วนในตู้แช่ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นโซนสตรอเบอรี่สดค่ะ ซึ่งช่วงที่แพรไปนะคะเขาจัดโปรเปิดสาขาค่ะ เหลือกล่องละ 399 บาทได้ 2 ถาดค่ะทุกคน ตัวเนี้ยเขานำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ จากจังหวัดโทชิกิค่ะทุกคน ลูกใหญ่มาก สตรอเบอรี่หอมนะคะ มีความหวานอมเปรี้ยวบางๆ แล้วเนื้อก็คือฉ่ำสุดๆ ถัดมานะคะจะเป็นโซนมันเผาค่ะ ของเจ้าเนี้ยขายหัวละ 77 บาทนะคะ ตอนกินนะคะ แกะง่ายมาก มันเผาก็คือหัวใหญ่ฉ่ำนุ่มหวานเนียนแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นขนมมันฝรั่งหวานเผาค่ะ ปกติหัวละ 69 บาท แต่เขามีให้ลองชิมด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อมันเทศอบข้างบนจะเป็นขนมมันฝรั่ง กินรวมกันคือละมุนมาก ต่อมานะคะจะเป็นพวกแซนด์วิชผลไม้ครีมสดค่ะ มีตั้งแต่ 139 บาท แบบครีมถั่วแดงนะคะ 149 ส่วนครีมสตรอเบอรี่กล่องละ159 บาท ซึ่งเขาจะให้มา 2 ชิ้นใหญ่ใส่สตรอเบอรี่มาเต็มลูก ตัวครีมไม่หวานมาก และในตู้นะคะยังมีขนมอีกหลายตัวเลยนะคะเขาจะมีราคาติดเอาไว้ ถัดมานะคะจะเป็นแอปเปิลซันฟูจิแพ็คหนึ่งนะคะ4ลูก 99 บาท แล้วก็โซนพวกผลไม้ตัดแต่งพร้อมทานค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโซนโอโซไซค่ะ ก็คือพวกเครื่องเคียงหรือของกินเล่นแบบพร้อมทานนะคะเขาก็มีทั้งพวกสลัดมันฝรั่งมีทั้งแบบกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นซุปข้าวโพดแบบเย็นนะคะ แล้วก็มีสลัดมะเขือเทศที่ข้างในเป็นทูน่ากับอะโวคาโด แล้วก็มีมะเขือเทศในน้ำมันกับไข่นกกระทา ข้างๆกันนะคะ จะเป็นโซนสลัดค่ะ แล้วก็มีพวกเซตผักนะคะ มีเซตชาบู แล้วก็เซตเนื้อย่างชุดละ 99 บาท ต่อมานะคะ จะเป็นพวกอาหารพร้อมทานค่ะ ก็จะมีคิมบับนะคะ ไส้ปูอัด ไส้บูโกกินะคะ แล้วก็มีพวกเมนูอาหารญี่ปุ่นอย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูทอดทงคัตสึข้าวหน้าไก่ย่าง แล้วก็ยังมีซูชิปลาไหลด้วยค่ะ มีทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่เลยค่ะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นไก่ทอดคาราเกะนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดแบบไร้กระดูกค่ะ มีแบบเสร็จพร้อมมันฝรั่งด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นหอยนางรมทอดนะคะ กล่องเล็กกล่องใหญ่มีครบ ต่อมานะคะจะเป็นพวกยากิโทริที่เป็นไก่เสียบไม้ค่ะ มีหลายชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็น่องไก่อบแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถัดมานะคะจะเป็นพวกข้าวหน้าเทมปุระแล้วก็ปลาอาจิทอด ต่อมานะคะเป็นโซนยากิโซบะค่ะ ที่เนี่ยเขาจะขายกล่องละ 69 ผัดกันร้อนๆในซูเปอร์เลยนะคะ ซึ่งยากิโซบะเขาปรุงรสได้แบบญี่ปุ่นเป๊ะมาก มีความแบบกลมกล่อมนะคะ หอมตัดกับขิงดองที่มีรสชาติอมเปรี้ยว ตัวเส้นเหนียวนุ่มหนึบดีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโซนพิซซ่า ซึ่งของเจ้าเนี่ยเขาจะให้แบบยกถาดนะคะ เริ่มต้น 159 บาท มีหน้าไก่โทริกิ หน้าฮาวายเอียน แล้วก็มีหน้าเนื้อบูโกกิที่เป็น 349 บาทค่ะ ตัวแป้งเขาทำมาได้นุ่มดีนะคะ ขนาดทานตอนที่ไม่ร้อนแล้วนะคะ แล้วรสชาติซอสเข้มข้น ต่อมานะคะ เป็นข้าวหน้าไข่หวานโปะปลาไหลยักษ์ค่ะ กล่องนี้ 400 บาทนะคะ ไข่หวานได้มายกก้อน ปลาไหลก็คือมาแบบ 2 ชิ้นใหญ่ๆค่ะทุกคน ตัวน้ำซอสรสชาติเขาจะออกหวานๆนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกโซนปลาดิบค่ะ มีทั้งพวกทูน่า อูนินะคะ แซลมอน แล้วก็ยังมีหอยนางรมกับหมึกหิ่งห้อยด้วยค่ะทุกคน ทุกอย่างก็คือนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นพวกวัตถุดิบแช่แข็งค่ะ มีทั้งแบบพร้อมทานกับบางอย่างต้องเอาไปทอดเพิ่มนะคะ ซึ่งเขาก็จะแพ็คใส่ถุงไว้เป็นระเบียบแบบนี้เลยค่ะ มีป้ายราคาบอกเอาไว้ชัดเจนนะคะ มีทั้งพวกไข่ปลาหมึกวาซาบิ แล้วก็มียันซูชิแช่แข็งเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโซนเนื้อญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเนื้อวากิวนะคะ เขาก็จะมีบอกสายพันธุ์บอกชิ้นส่วนของเนื้อเอาไว้นะคะ รวมทั้งบอกว่าเอาไปทำเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นแบบยากินิกุ หรือว่าจะเป็นแบบลิ้นวัวหั่นหนา ลิ้นวัวหมัก ตัวไส้วัวหัวใจวัว แบบแล่หนาสำหรับทำสเต็กก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีแบบชาบูชาบูนะคะ ที่เป็นแบบสไลด์บางค่ะ ซึ่งเขาก็จะแยกโซนเอาไว้แบบชัดเจนหยิบง่ายนะคะ ถัดมาจะเป็นพวกเมนูเนื้อหมู ซึ่งเนื้อหมูเขาก็มีหลายชิ้นส่วนค่ะ มีทั้งส่วนคอหมู ตัวหมูหมัก หมู3ชั้น แล้วก็พวกเนื้อไก่นะคะ แยกโซนเอาไว้เป็นระเบียบมากๆ และข้างในโซนเนื้อนะคะ ยังมีซุ้มขายเบอร์เกอร์นะคะ ที่เป็นเบอร์เกอร์เนื้อวากิวค่ะ เขาจะเอาขนมปังเบอร์เกอร์ไปย่างกับเนยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเนื้อวากิวสับนะคะมานาบย่างกับกระทะเลยค่ะ แล้วก็โปะด้วยชีสแผ่นแล้วก็เบคอนค่ะทุกคน ราคานะคะอยู่ที่ชิ้นละ 199 บาทนะคะทำใหม่ตามออเดอร์ค่ะ เขาจะมีบาร์โค้ดให้เอาไปคิดตังค์นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ข้างในนะคะจะมีมัสตาร์ดมายองเนสแล้วก็ซอสมะเขือเทศแป้งนุ่มหอมเนื้อคือนุ่มฉ่ำและนอกจากอาหารพร้อมทานนะคะ ในซูเปอร์เขาก็ยังมีสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมเครื่องปรุงต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นโซนเบเกอรี่นะคะ มีทั้งขนมปังครัวซองชิโอปังโดรยากิแล้วก็ไดฟูกุค่ะ ซึ่งเขาก็มีให้เลือกหลายอย่างอันนี้จะเป็นพวกแยมกับพวก spread ต่างๆนะคะ มีแบบแกงกะหรี่แล้วก็แบบ spread ทำเมลอนปังด้วย แล้วก็มีพวกแกงกะหรี่แบบกล่องแบบสำเร็จรูปนะคะ มีให้เลือกหลายยี่ห้อ ซึ่งถ้าใครมาที่นี่นะคะ ก็จะได้กินทั้งพวกวัตถุดิบที่ทำสดใหม่นะคะ แล้วก็พวกสินค้าญี่ปุ่นนำเข้ามาที่เดียวคือจบครบมากๆค่ะ และที่ถ่ายมาคือส่วนเล็กๆ พวกคิทแคทชาเขียว พวกขนมคุกกี้เยลลี่ช็อกโกแลตก็คือมีครบนะคะ ทุกอย่างก็คือนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมด และอันเนี้ยเป็นโซนที่แบบนำเข้าจากฮอกไกโดค่ะทุกคน พวกมันฝรั่ง พวกคุกกี้นะคะ อะไรก็คือเขาเอามารวมโซนเอาไว้ทำให้หาซื้อง่ายค่ะ แล้วก็ยังมีพวกบิสกิตเมลอนนะคะ พวกเยลลี่ พวกลูกอมอะไรก็คือมีหมดเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นพวกโซนเครื่องดื่ม มีพวกชาเขียว มีทั้งแบบมีน้ำตาลแบบขวดเล็กขวดใหญ่ พวกน้ำแอปเปิลพวก sparkling นะคะ แล้วก็ยังมีพวกเจลของอะมิโนไวทัลก็มี พวกโพคาริสก็มีราคาดีมาก แล้วก็มีพวกน้ำแร่กับ sparkling แบบซื้อ 1 แถม 1 ด้วยนะคะ หลังจากหยิบเสร็จนะคะแล้วก็มาคิดตังค่ะแคชเชียร์มีทั้งแบบพนักงานกับแบบบริการตัวเองนะคะ ถุงใบละ 1 บาท ใครชอบสินค้าญี่ปุ่นบอกเลยห้ามพลาดรีบไปเดินกันนะ